สวัสดีครับ สวัสดีครับ บั๊ดดี๊ออโต้ซาวด์กระบี่เจอกันอีกแล้วครับ วันนี้มี Mazda สาม มาแนะนำวิธีการถอดหน้ากากตัวนี้เปลี่ยนเป็นเครื่องเล่น Android บางคนยังสงสัยวิธีการแกะ อันนี้มีคลิปบางคลิปเขาก็ทำไปแล้วแต่ผมแนะนำเสริมนิดนึง วิธีการงัด ผมจะนัดด้านข้างก่อน อันนี้ผมแกะงัดแงะไว้บ้างแล้วนะครับพอดีทำงานคนเดียวนะครับอ่าเมื่อเรางัดตรงนี้ด้านข้างออกมาแล้ว ไอ้ปลายดาบตรงนี้ครับ ให้ดึงสไลด์ข้างนะครับ ดึงออกเลยอ่ากระตุกแบบนี้อ่า เพราะสาเหตุว่านี่ครับ ตัวเนี้ยมันจะเป็นเขี้ยวสไลด์ครับ มันถ้าเราดึงมาตรงๆแบบนี้ หักแน่ครับ แล้วมันจะเสียหายครับ อันนี้ก็รอยคงจะดึงมาแล้วครับนี่ครับ ติดกาวร้อนมาครับ นี่ครับ งัดนิดนึงนะครับ ตรงนี้ระวังปลายปลายเขี้ยวนี่ครับ แล้วก็ถอดน็อตสองตัวหนึ่งสองอันนี้ผมแกะไปแล้วเนาะแล้วก็ถ้าเราดึงแบบเนี้ยมันจะติดไอ้ตรงนี้มุมด้านบน ให้ถอดน็อตตรงนี้หนึ่งสองอีกสองตัว แล้วก็ง้างขึ้นนิดนึงอ่าแล้วก็เอาตัวเครื่องเก่าออกมาอ่านี่ครับทำมือทำงานคนเดียว <laughs> ขุกขักนิดนึง <laughs> อ่าโอเคครับประมาณนี้เลยนะครับ ครับโอเคครับ สนใจเครื่องเสียงฟิล์มอุปกรณ์ยานยนต์ติดต่อมาได้ครับ บั๊ดดี๊ออโต้ซาวด์จังหวัดกระบี่ครับผม